จง เจอลูกใหญ่นะทุกคน นี่แทบจะไม่ต้องเด็ดเลย เรามาดูกัน ฝั่งไหน มาดูกันว่า เด็ดก่อนนะ เด็ดก่อน เด็ดก่อน เยอะมาก
うわ、こっちすごい大きいのばっかり。育ってるね。
อืม เราอะอยากไปฝั่งนู้น แต่ว่าคนอะ นี่ไงลูกใหญ่ แต่เราลอง อืม ไม่ได้เขียนอะไรเลยใช่ไหม <chuckles> ไม่ได้เขียน อันนี้เป็นสายพันธุ์ เบนนี่ฮอปเป้นะทุกคน ไป วาย หนูดูกับแม่อยู่ เราก็เขาถ่ายรูป คือคนเยอะ แต่ว่าเรากำลังจะหาวิธี ไป สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แหยังไม่ได้กิน อันนี้คือทำคลิปไปแล้วนะทุกคน เราก็เลยมาไลฟ์สด เรากำลังเดอะดูดิ สวัสดีทุกคน สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรากำลังจะพากินนะจ๊ะ แป๊บหนึ่งนะทุกคน สวัสดีทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์ด้วยนะ จะได้มีคนเห็น นี่ เดี๋ยวกลับกล้องให้ดู ก่อนที่จะกินดูดิ ซูม สวัสดีทุกคนเลยนะคะ โอเคทานเผื่อนี่ โทรศัพท์มันจะร้อนไหม ทุกคนดูนะ อันนี้เป็นสายพันธุ์เบนนี่ฮอปเป้นะคะ อืม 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 มันแบบ อร่อยอ่ะ มันไม่ได้แบบ แต่บอกก่อนนะ เอามันไม่เหมือน โอ้ยนี่ไง เราเจอแล้ว เราจะตั้งกล้อง ว้าว ทุกคนดู ว้าว เยอะมากล็อตนี้ มา นี่ เยอะมาก เขาก็กินกันเนี่ย อืม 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 มันแดงมาก อืม โทรศัพท์อาจจะร้อนๆนะ มันแดงมากทุกคน อยู่ตรงนี้ <chuckles> อืม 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 ข้างล่างจะนิ่ม อืม อืม มาค่ะ นี่ ลูกเล็ก นี่ทุกคนดู เดี๋ยวให้ดูเขาไปแล้ว อืม สวัสดีค่ะ อ๋อ ทุกคน ดู จัง ใหญ่มาก นี่ โอ๊ย ร้อน ดูดิ ถ้าใครกินหมดได้ถือว่าเก่งมาก น้อยนะ แล้วรัฐก็แบบ มันต้องกินทุกเฮาไง อันนี้เบนนี่ฮอปเป้ค่ะ สายพันธุ์เบนนี่ฮอปเป้ เบนนี่ฮอปเป้ก็เป็นเมื่อ เมื่อวันที่สาม ใครยังไม่ได้ดูคลิปนะ ฝากไปดูนะทุกคนแบบโคตรใหญ่ ใหญ่กว่านี้ อืม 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 ไม่รู้จักเขานะ ถือว่าอร่อย อืม ลูกใหญ่มาก ทุกคน ได้ยินเสียงเขาเด็ดไหม มันดังกันป๊อกแป๊ก ร้อนอ่ะ อืม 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 คำเดียวไม่ได้จริงๆ ลูกใหญ่ แต่ตัวเนี้ย เรากินคำเดียว อืม ฉันบอกแล้ว เราต้องเลือกอะไรที่ เนี่ยทุกคนดู แดงมาก นี่ ร้อน แดดส่องหน้า ฝ้าจะขึ้นไหม ทุกคน สายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์ที่ มีความเป็นสตรอเบอรี่ที่สูงมากๆนะคะ เพราะว่าทั้งรสชาติ ทั้งกลิ่น ทั้งสี เขาใช่เลย สตรอเบอรี่จริงๆ อืม อื้อฮือ ปรับกล้องไหม อยากให้เห็น นี่ดู ความแดง แต่ละฝั่ง นี่นะ สวัสดีค่ะ เป็นคลิปที่รอคอยชอบพี่รัฐไปกิน ขอบคุณนะคะ ก็ไม่ได้มาทำเลยเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวว่างจะไลฟ์สดเนาะ นี่ทุกคนดู ลูกใหญ่เราต้องเด็ด วิธีการเด็ดเหมือนเดิม ลูกไหนไม่กินอย่าจับนะคะ นี่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เขาจะฉ่ำๆเย็นๆนะทุกคน นี่ดูลูก นี่ ขอบคุณค่ะ นี่ทุกคนดู ถ้าเราไม่กินเราอย่าเด็ดอย่าจับนะคะ เพราะอะไรรู้ไหม คนอื่นเขามาจับไง แล้วเรามือเราไม่ใช่สะอาดสำหรับทุกคนไง เข้าใจปะ นี่ ถ้าเราจะเอาอันนี้เราก็ ฝั่งไปไหนเนี่ย <chuckles> สามลูก หันมา เราต้องกิน ยับ ทุกคน สวัสดีนะคะ สวัสดีปีใหม่ ยังยาวๆนะ ถึง ยังสวัสดีได้อยู่เนาะ รัฐมีคลิปนะคะ รัฐทำออกไปแล้วสองคลิป แล้วก็ไลฟ์กินสดไปสองครั้งนะคะ ฝากทุกคนไปกดไลค์กดแชร์ให้รัฐทีนะ เป็นกำลังใจ อาจจะได้มาทำคลิปปีละครั้งเกี่ยวกับการกินเนี่ย สตรอเบอรี่ อืม มันมืดๆไหมทุกคน มืดหรือไม่มืด อืม ขอบคุณที่กดไลค์นะคะ เนี่ย อืม อืม อยากจะบอกว่า มันแบบ เนี่ย มันต้องกัดสองคำจริงๆนะ ลูกมันไม่ได้เล็ก อือฮึ ใครอยู่ข้างหลังฉันไหม มี มาทุกคน บอกนี้ อืม เอาจ้ะ ไม่ผิดหวังจ้ะ บางคนน่ะ ชอบลูกเล็ก นี่ ลูกเล็กก็มี พี่เอื้อง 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 ทำไมไม่เอาเสื้อวางไว้ ถือพลุงพลังทำไมเสื้อนะ เอาไปวางไว้เลย มากับคุณนาย ทุกคนดู อยากให้เห็นอะ ทำไมรัฐถึงไม่ตั้งกล้องใช่ไหม คือคนเดินเข้าเดินออกเราก็เกรงใจเนาะ เมื่อก่อนอะทำได้ <chuckles> อืม อันนี้หวานเฉยทุกคน น่ะ อุ๊ย ได้ยินเสียงไหม เธอโชคดีนะ เธอได้ยินเสียงเด็ดสตรอเบอรี่แบบ นี่ อืม ลูกเล็กแต่อร่อย หอม หวาน เนี่ย เย็นๆ ถ้าฝั่งเนี้ยจะเย็น ถ้าไหนโดนแดดอะมันจะอุ่น ได้กี่ลูกอะ อืม
กินแต่ลูกเล็กอ่ะ
อืม
ไม่กินลูกใหญ่ เนี่ยลูกขนาด
อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ
อื้อฮือ ย่อสวยเสียด้วยนะ ย่อสวยเสียด้วยนะทุกคน นี่ ลูกเล็กก็หวานเนาะ ทุกคนดู
หวานหวานหน่อย
นี่ เราไปกินไม่ได้ปีนี้แพงมากเนาะ สตรอเบอรี่แพงเนาะ
แข็งแข็ง
สตรอเบอรี่แพง ค่าเข้าแพง ลุงบอกว่าถ้าไม่ได้ ห้าสิบ ลูกคือไม่คุ้ม
เธอดูนู้นเธอลูกนี้
อืม ใหญ่มาก
ใช่แต่ไม่กล้ากิน
อ้าว ทำไมอะ
อิ่มแน่ ไม่เอา
นี่ทุกคน
เธอทำเธอทำอ่ะ
อันนี้ลูกใหญ่มาก
ขอขอกินลูกขนาดนี้นะคะ
อื้อฮือ ขอกินลูกขนาดนั้น ส่องเห็นไหมเนี่ย อืม
กินได้เยอะไง
เอาความจริงนะ คือจะไม่โกหกประชาชี ลูกใหญ่ก็จริง
แม่ละ
อืม น้ำเยอะฉ่ำ แต่ บ้านเราคงไม่มีหรอก รสชาติเนี้ย แต่ว่ามันใหญ่เกินไง พี่เข้าใจเปล่า รู้ ลูกใหญ่เกินมันไม่อร่อยทุกคน แล้วพอ คือเหมือนกับว่า เขาบำรุงอะ
ใหญ่
แต่ว่ามันไม่เหมือนลูกเล็กเว้ย ลูกเล็กโคตรแซ่บ ลูกเล็ก ๆ อะทุกคน อันนี้นะ นี่นะ เห็นไหม กล้องรัฐอะไม่ดีแล้ว นี่ ต้องเปลี่ยนโทรศัพท์แล้ว ไม่มีตังค์ อืม อืม ลูกเล็กอะ เออ จริง ๆ กินได้เป็นร้อยลูกเลยนะ จริง ๆ ไม่กิน พยายามจะเลือกลูกที่ มันใหญ่ มัน อร่อยอะ อัน ลองไปกินไอ้นั้นหรือยัง เจ้าหญิงสตรอเบอรี่ฝั่งนู้นน่ะ อันนั้นเจ้าหญิงนะ พันธุ์เจ้าหญิง
ฝั่งนู้น
อืม
ยังไม่ได้ไป ขอถ่ายคอมเมนต์คอมเมนต์ถ่ายรูป
ใช่ เออ
ขโมยถ่ายรูปขโมยถ่ายรูป
อืม คน นี่ มีแต่ อย่าว่ารัฐทำไมไม่กินนะ เอาจริง ๆ เลยนะ ทำคลิปไปแล้ว ทำคลิปแล้วก็ กินจนแบบ <chuckles> คือมันไม่เยอะเหมือนฝั่งนู้นนะปีเนี้ย พี่รู้ไหมฝั่งนี้ไม่ค่อยเยอะ อืม อืม เอาทุกคน อันนี้อร่อย อันนี้มากับพี่เอื้อง เนี่ย อืม เจ้าเดิม ทุกคน
เซเว่นบ้าติ๊งต็อกนี่ไหน
หวานอะ นี่มาดู อืม เรากินลูกเล็กนะ มันหวานเนาะ มันหวานแบบ มันไม่ได้ มันไม่ได้หวานจ๋า แต่มันหวาน อืม อืม
ขนาดนี้กำลังพอดี
นะ นะ โอ้โฮ พี่ก็ไม่เด็ดลูกออกแดง
ไม่ใช่ยังแล้วนะ
ๆ ไม่น่ะ พี่ต้องเลือกแบบที่มันแบบ
หวาน
หวานเลยทำหน้าเปรี้ยวจี๋ นี่ ๆ ๆ ลองดูลูกนี้อะ เดี๋ยวหาว่าหนูโกหก
อร่อย
เออ นั่นแหละ เด็ดขึ้น เออ เอานี้ออก หัว ขั้วมันน่ะ ขั้วมันขึ้นสูงแบบนั้นน่ะ เหมือนมันยกอะ เหมือนมันยก มันจะหวานต่างกันเลย อะไร เปรี้ยวหรือหวาน
หวาน
ทำไมเธอทำหน้าเหมือนมันเปรี้ยวอะ เนี่ยทุกคนเนี่ย ลูกเนี้ย อย่างเงี้ย
จะต้องเข้าใจสิ
ต้องรู้จักรัฐสิรัฐแชมป์สตรอเบอรี่นะ
กินไปแล้ว ควันมัน
รัฐแชมป์สตรอเบอรี่นะทุกคน อืม เห็นไหม คิดถึงเจ๊น้อยอะ
อันนี้ก็เต็มร้อยนะเธอสีเอง
ใช่ มันก็เต็มร้อยหมดแหละ ทุกคน คนเยอะ แต่ว่าสตรอเบอรี่น้อย อืม
อันไหนอันนี้เหรอคะ
นี่ฝั่งนี้ค่ะ เจ้าหญิง ฝั่งนี้เจ้าหญิง เจ้าหญิงแนะนำถ้าจะกินให้พี่กินล็อตนี้ มาพี่ตามหนูมา ล็อตนู้นเลย ล็อตแรก ทุกคน ถ้าไม่มีคนเดิน เมื่อกี้รัฐ รัฐทำคลิปไปแล้วนะ นี่ นี่ล็อตนี้ <chuckles> ได้เลย นี่ล็อตนี้ ไปสุดๆ ไปในๆเลย อันนี้รัฐทำคลิปไปแล้วเนาะ รัฐอะกินไปเยอะมากทุกคน เยอะสำหรับคนอื่นหรือว่าเยอะสำหรับไอ้นี่รัฐก็ไม่รู้นะ แต่รัฐอะ เนี่ยลูกเล็กๆแดงๆอะเต็มเลยพี่ เห็นไหม เลือกลูกยาวๆอะ เอาให้มันสุกเต็มๆอะ นี่ๆๆทุกคนดู ดูดิมันเป็น โอ๊ย รัฐก็ส่องมั่วไปหมด เห็นไหม ดอกมัน มันกำลังเป็นนี่ ฝั่งนู้นน่ะไม่ผิดหวังปีเนี้ย มันกลับกัน ปีเนี้ยฝั่งนู้น เขาบอกว่า รู้ไหมว่าทำไมสตรอเบอรี่อะ มันถึงเลิศขนาดนี้ ลุง หนู นัดพูดกับลุงอะ แล้วลุงแกก็เลยบอกว่า การที่ เอาต้องเอาแดงๆเลยนะ การที่สตรอเบอรี่อะ แดงๆ เอ้ย ที่มันทำให้เรากินอร่อย หรือนู่นนี่นั่นอะ เพราะว่า ทุกคน เพราะว่าเขาใช้เงิน แกพูดคำนี้เลย ถ้าใช้เงินออกมาดีหมด คือมันลงทุนอะเนาะ พูดง่ายๆ ไหนจะปุ๋ย ฮะ ฮะ อืม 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 คุณเด้ อืม <chuckles> มอง อืม นี่ นี่เออมันมีอีกนะทุกคน นู่นเฮาแรก เดี๋ยวเราไปเฮานู่นกัน มันมีลูกเล็กเขาอยากกินซูชิแต่เขาไม่เปิดอ่ะ นู่นเขาเปิดไหมอ๋อเฮานู่นอ่ะ ทุกคนมันมีทั้งหมดสี่เฮานะ ถ้ามาปุ๊บ แต่ละฝั่งอ่ะมันเขาเปิดทั้งสี่เฮานะคะเผื่อใครมาแล้วดูคลิปย้อนหลังหนึ่ง สองสามสี่เขาให้เข้าหมด เว้นตรงที่มีโรปอ้าว <chuckles> เขามีมีโรปคำว่าโรปของมันคืออะไรวะเชือกเหรออืมเชือกอะขึงไว้อะอย่าเข้า เพราะมันเข้าไม่ได้นะคะ แล้วอีกอันนึงก็คือ อ่าอะไรนะ คือห้ามยื่นมือไปเด็ดหรืออะไรอย่างเงี้ยรัฐเห็นคน จอนออ่ะ อืมฉันสะกดถูกไหมวะ <chuckles> นั่นแหละเขาทำเพราะปีเนี้ยรัฐเพิ่งเห็นนะที่มาจากประเทศนู้นน่ะ อุ้ยเขาแบบเขาทำกันนะแบบลูกมาแบบมาน่าจะมาเยอะเขามาที่เขามาเป็นกรุ๊ปเนาะ น่าจะเป็นแบบเกือบสิบคนน่ะ ทั้งๆที่ที่อื่นน่ะของกินเยอะมากนะแต่ปรากฏว่าเขาอะเนี่ยเขาเขาสาวอะเขาเข้าไปตรงที่เขาห้ามอะแล้วเขาก็สาว มันก็เลยไม่โอเค ไอ้ นั่นแหละมากินต่อ ทุกคน อันนี้มีซูซูแต่ว่า เขาเออเนี่ยมีรถตรงนี้ด้วยนะไปทุกคนไปดู เขาไม่เปิดให้อ่ะ อันนี้อ๋อดูดูแว่นฉัน ฉันมองไม่เห็น อันนี้เป็นโยซึโฮชิ โยซึโฮชิทุกคน อืม ฝั่งเนี้ย เขาไม่เปิดรถให้ไงอันนี้เป็น ซูซู อ่าเขานั่นเนี่ยเขากั้นหมดเลย ลูกมันยังไม่แดงเนี่ยเห็นไหมเนี่ยทางนี้เขากั้นแต่ทางนู้นเบนนี่ธรรมะเบนนี่ธรรมะรับกินแล้วนะไปดูกัน เข้ามาฝั่งเนี้ยแอบผิดหวังนิดนึงอะตอนเนี้ยเพราะคนมันเยอะใช่ป่ะ แล้วลูกมันแดงไม่ทันแต่ฝั่งนู้นนะคือเขาฝั่งนู้นนะก็คือแบบ เยอะมากทุกคนเบนนี่มาเราจะกลับกล้องให้ดูนะคะ เห็นไหมความเขียวอะเยอะ แต่นี้เบนนี่ธรรมะนะเบนนี่ธรรมะโคตรจะอร่อยแล้วมาบอกเลยนะ ในเฮาร้อนมาก ทุกคนดูที่รัฐไม่เด็ดเพราะมันไม่มีนะ <chuckles> เห็นไหมคะ เห็นไหมแล้วมันร้อนมากเขาก็ต้องเปิดลมถ้าร้อนมากเกินไปสตรอเบอรี่ก็ไม่เป็นลูกนะไม่เป็น แต่ถ้าเย็นเกินไปสตรอเบอรี่ก็ เป็นลูกก็จริง เดี๋ยวนะทุกคนโหคือเขาเข้ากันมาฉันกำลังจะหาลูกกินสักลูกนึงเนี่ย คืออันนี้รัฐทำคลิปไปแล้วนะคะแดงกว่านี้นะคนคือคนเข้ามาแล้วไงเดี๋ยวไปดูคลิปกันแล้วกัน คือกินอย่างเดียวจริงๆไม่ได้พูด คน มันจะมีให้เราสักลูกไหมอะ น่าสงสารเนาะ <chuckles> น่าสงสารแล้วแดดก็ร้อนเวอร์อะ อันนี้คือเบนนี่ธรรมะนะคะทุกคน เบนนี่ธรรมะมันก็จะเป็นเบนนี่ฮอปเป้ น่าจะเป็นเบนนี่ฮอปเป้เห็นไหมคือไม่มีลูกแล้วอะ เบนนี่ฮอปเป้ผสมเห็นไหม คนที่ไหนนะ เขาเอื้อมมือไปเด็ด คนอะไร เนี่ยอันเนี้ยเขาเห็นไหมจริงๆมันเป็นอย่างนี้คืออันเนี้ยคือคนต่อไปชุดต่อไปจะเข้ามันก็จะมีลูกแดงๆ อันนี้จะเป็นโยซึโฮชิ มาอันนี้รัฐยังไม่ได้กินค่ะ ไปไหนๆมาแล้วเราก็ต้องกินไง ช่าง พาเดินเร็วนิดนึงทุกคน โยซึโฮชินี่อ่ะ ลูกนี้ก็ได้อุ๊ยมันนิ่มแล้วนะ หันมา ทุกคน อืม โยซึโฮชิ สี่ดาว เดี๋ยวกัดผิดด้าน จะบอกว่าเขามีความ เนื้อเขาแน่นนะ อ่าฉันเจอแล้ว เนื้อเขาแน่น กรอบ โยซึโฮชิเนี่ย อืม เหรอ ทุกคนเราอะดวงมันจะได้กินเหรอ ลูกใหญ่แดงอยู่ อืม มันจะเป็นแบบ เนื้อเขาจะแข็งแข็งนิดนึงอะทุกคน ตัวนี้นะ อืม อืมอืม อืม อร่อย ออกไปต้องไปซื้ออีกอะ อืมอืม ฝั่งนี้ไม่ค่อยมีแล้วพี่เอื้อง อืม อันนี้อร่อยนี่มานี่มา ลูกเล็กนี่ เนี่ย อันนี้โยซึโฮชิอันนี้มันจะเป็นสายพันธุ์ที่
ยานว่านี้กินทุกคะแนน
อันนี้อันนี้เนี่ยนี่นี่สองหลวงลูกนี้ลูกนี้แล้วก็ลูกนี้ อ้าวเธอส่องไม่โดน มันจะมันจะมีความเป็นเนื้อมันจะมันจะมันจะแข็งแข็งนิดนึงแข็งแข็งในที่นี้หมายถึงแบบเหมือนกรอบอ่ะ
หอม
เออเนี่ยอ่ะเอาลูกนี้ <laughs> มันหมดแล้วทุกคน คนเขากินนี่อย่างนี้ดิเออ คนเขากินจนแบบ คือคนที่เขากินเขาก็กิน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 ไง
แล้วนี้
กินอย่างเดียวจริงๆอ่ะเขาไม่ได้แบบ
เออเรื่องนี้คือ
มันไม่มีแล้วอะจริงๆเราต้องแถบนู้นแต่ว่าผู้หญิงคนนั้นอยู่
หอม หอม
หอมใช่ไหมแถบนั้นน่าจะเยอะกว่าคนคือมันไม่มีจริงๆนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราขอเขาไปทางนู้น
มันไม่กินแล้วเหรอ
ฮะ นี่ไงเล็กๆนี่ไงกินหมดอ่ะไปเดี๋ยวไปเนี่ยไป เราจะออกเราออกไม่ได้โหเขาเขาเก็บแบบเก็บอันนี้มากอ้าวตายกินไม่ได้ นี่ นี่
กินไหมคะ
หมดแล้วอ่ะ
กินไหมคะ
อืมอืม อืม นี่
อันนี้จะทำแบบ
ลูกเล็กกับลูกเล็ก พอแล้วเหรอ ไป
มันมี
เราหนีเพราะกิน
มันมีสี่เฮา
เราเดินหอออก
มันมีสี่เฮาแล้วนะ
กินครบแล้วทุกคนเดี๋ยวไปซื้อกลับบ้าน อืม
มีสี่เฮาใช่ไหม
ใช่
โอ้
อะไรพี่เอื้องเขาทำเหมือนเหมือนเปรี้ยวอะทุกคน เนี่ยมันกินได้อยู่นะ
ใช่
เออ
เธอต้องเข้าใจดิ
อืม อืม
คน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 
ฮะ อีกลูกหนึ่ง
คนแก่กินคนแก่กิน
อ๋อไป
แต่ก็อร่อย ไม่อร่อยได้ไงกินกับพวกกินได้สามสิบลูกได้อยู่มั้ง
อืม อืมละ ทุกคน อืม
เขารู้แล้วไงเขาไม่กินลูกใหญ่เขากินลูกใหญ่ไปสองลูกแล้วนั้นเขากินลูกเล็ก
อืม
ปกติไม่กินเยอะขนาดนี้นะ
อืมแล้วเสื้ออยู่โรงไหน
ก็อยู่โรงนี้แหละเอามาเนี่ยเดินมา
อืม ไป ทุกคนขอบคุณนะคะเดี๋ยวไปดูอย่าลืมกดไลค์ให้นะแล้วเดี๋ยวพาไอ้นี้ฝั่งนี้เป็น
ขโมย ขโมย
ซูๆหนูว่าซูๆอร่อย ไม่หมดเวลาสักทีนะ แต่ว่าคุณกินหมดอะ <chuckles> ซูๆอะเนี่ยลูกเล็กๆอร่อยนะนะทุกคน มันเยอะแต่ว่ามันยังเป็นลูกเล็กๆเห็นไหมคะลูกอันนี้อยู่แต่เขาเขาโตเร็วมากนะ อยู่ในเฮาส์มาไม่ต้องกลัวไม่มีกินนะมีนะแต่อาทิตย์นี้มีความรู้สึกเหมือนกับว่า ฝั่งเนี้ยมันน้อย แต่ที่เราทำคลิปคือเยอะเราถ่ายแบบ อืมอืมอันนี้กรอบ ต้องเลือกลูกเล็กๆอืม อืม
ลูกนี้นะ
อ่ะ นะ ได้ยินเสียงเด็ดไหม อืม
เขาเด็ดไปแล้ว
ซึ้ง อิ่มมากทุกคน
อิ่มมากเลยค่ะ
อิ่มมาก คลิปด้วยนะเดี๋ยวฝากดูคลิปด้วยนะนี่มากันสองคน อ่ามีคนถามแว่นพี่เยากับน้องเดี๋ยววันนี้จะกลับไปแล้วจะไปดูแว่นให้นะ เขาบอกแว่นนั้นแต่แว่นอันนี้นานมากนะทุกคน แว่นนี้เป็นแว่นสายตานะคะแต่
ที่เอามาเหรอ
ไม่ไม่ไม่มาแกน่าจะยุ่ง วันเขาลูกเขาเอ้ยไม่ใช่เขาเตรียมจัดอันนั้นไป ทุกคนเหงื่อออกแล้วโอเค ลาก่อนจากกัน เดี๋ยวอ๋อนู่นทิ้งอยู่นู่นอ่ะเดินตาม ทิ้ง แล้วเราเดี๋ยวเราเจอกัน ในคลิปนะคะฝากไปดูด้วยนะฝากไปดูตั้งแต่ อี พี แรกวันที่สาม อืม อี พี แรกวันที่สามนะคะทุกคน แล้วก็มันก็มันเป็นไลฟ์สดอะค่ะสองวันมาสองรอบแล้วเนาะอาทิตย์ที่แล้วอะใช่ไหม ใช่วันนี้คือวันที่สาม แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะอาทิตย์หน้าแต่ว่าเดี๋ยวฝากด้วยนะ บ๊ายบายพี่เอื้อง บ๊ายบายอาตรงนี้ <chuckles>